ครับอาหารมื้อเที่ยงวันนี้ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะครับ
ปลาดิบรวม
อ๋อปลาดิบรวม โอ
ข้าวห้น้าปลาดิบรวม
โหสวยงามมากครับ มีทั้งปลาดิบครับ ปลาดิบอันนี้คือปลาไม่สุกนะครับคุณผู้ชมปลาดิบ เป็นปลาทะเลเนาะครับเป็นปลาทะเล สวยมากเลยโอ้โห อื้อหือ เป็นวาสนามากเลยนะครับวันนี้ ปลาดิบน่าอร่อยมากครับ อือหือ อืมครับ โหมีปลาหมึกมี ปลาไซมอนมีปลา ส้มๆเนาะ น่าอร่อยมากครับโอเคที่โอชิเน่ครับขอบคุณครับ ว้าว